มือปราบสิบแผ่นดิน จาก ผลการการประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่ยี่สิบ เอ็งอย่าทำให้ข้าหัวใจวายก็แล้วกันสงครามเดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินล้านว่า จ่าแม้นบอกตามตรงพี่จ่าครับผมบรรจุรุ่นเดียวกับวินแล้วก็เห็นเห็นกันทุกวันโดนขังผิดวินัยผิดคดีอาญาสารพัดเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนบ้างเป็นแกะดำบ้างเป็นไอ้ควายป่าบ้างไม่รู้ละข้าผวาไปหมดแล้วเว้ย จ่าแม้นขนหัวลุกพี่จ่าไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ผมมีเรื่องจะบอกความจริงกับพี่แล้วก็วินอีกเรื่องนึงคือชะกันโดนลูกน้องสารวัตรชาติชายจับตัวไปตั้งแต่คืนนั้นชะกันโดนยิงที่ไหล่ด้วยตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นความลับกลัวถูกฆ่าตัดตอนจากพวกการค้ายาเสพติด สงครามเปิดเผยความลับให้กับเพื่อนตำรวจที่ร่วมเป็นร่วมตายทั้งสองเหรอพ้นเคราะห์ไปทีข้ากลัวมันจะตามมาล้างแค้นอยู่เนี่ย จ่าแม้นสารภาพออกมา ท่านครับลูกน้องท่านจับตัวชะกันไปลักษณะไหนวินถาม พันตำรวจโทชาติชายขยับลูกน้องผมอยู่ในความมืดเห็นชะกันตลอดเวลา จึงยิงชะกันเข้าที่ไหล่พอล้มลงลูกน้องผมก็รีบพาตัวไปทันทีขอโทษจ่าแม้นกวินที่ไม่บอกเรื่องนี้เพราะงานมันยังไม่เสร็จผมจำเป็นต้องเก็บชะกันไว้เป็นความลับเพื่อแผนที่จะจัดการสารวัตรใหญ่สันติกับพรรคพวก จ่าแม้นและพลตำรวจวินถอนใจพร้อมๆกันแต่ก็โล่งใจเพราะขืนชะกันยังไม่เกมปัญหาเกิดแน่ๆในที่สุดคืนนี้ตำรวจทั้งสี่ก็ฉลองกันเงียบๆอย่างมีความสุขภายในเต็นท์แห่งนี้ งานก็สำเร็จเงินก็ได้อย่างถูกต้องศัตรูคู่แค้นก็เกมไปแล้วจึงไม่ผิดที่พลตำรวจสงครามยามอุทิศบอกกับสิบตำรวจตรีวินว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สัปดาห์ต่อมา ในที่สุดผลไม้ก็สุกงอมเต็มที่ถ้าไม่เก็บเกี่ยวก็จะร่วงลงสู่ลำต้นหรืออะไรที่มีเกิดขึ้นได้ ก็มีดับได้ สายวันนี้พลตำรวจโทชูศักดิ์นันทการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคพร้อมด้วยพันตำรวจเอกอรชุนผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดนายตำรวจติดตามอีกหลายนายซึ่งมากับรถตู้ตรงมาถึงโรงพักบ่อแก้ว พันตำรวจโทสันติสารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีมุ่นนีสารวัตรสืบสวนสอบสวนและพันตำรวจตรีกำชัยสารวัตรปราบปรามซึ่งถูกกำชับทางบอให้รอพบกับผู้บังคับบัญชาระดับภาค เมื่อทำการเคารพรายงานตัวเรียบร้อยสารวัตรใหญ่เจ้าของสถานที่เชื้อเชิญผู้บังคับบัญชาเข้าห้องประชุมเล็กบนชั้นสอง จากนั้นพันตำรวจโทสันติสารวัตรใหญ่เจ้าของสถานที่กำลังจะบรรยายสรุปงานของโรงพักตามหลักปฏิบัติ พลตำรวจโทชูศักดิ์ผู้บัญชาการรีบโบกมือห้ามพร้อมกับบอกไม่ต้องบรรยายอะไรแล้วพวกคุณทั้งสามหมดเวลาแล้ว สารวัตรใหญ่สันติสารวัตรสืบสวนสอบสวนมณีและสารวัตรปราบปรามกำชัยสะดุ้งเฮือกไหวตัวเยือก ผู้กำกับอรชุนรีบโยนเอกสารไปตรงหน้าสามนายตำรวจบ่อแก้วพร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า หมายจับพวกคุณทั้งสามเอ๊ะจับพวกผมเรื่องอะไร พันตำรวจตรีสันติพันตำรวจตรีมุนีและพันตำรวจตรีกำชัยถามเป็นเสียงเดียวกัน พันตำรวจเอกอรชุนผู้กำกับการรีบแจ้งข้อหาแก่สามนายตำรวจใหญ่อันเฉาโชโรงพักบ่อแก้วแห่งนี้ ข้อหาแรกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบคดีไม้สักเถื่อนโดยมีพลตำรวจสงครามยามอุทิศเป็นพยานและผู้เสียหายพวกคุณทำกับพลตำรวจสงครามไว้มากเหลือเกินคุณสามคนคงรู้อยู่แก่ใจดีว่าทำอะไรลงไปซึ่งสงครามรายงานให้ผมทราบตลอดเวลาท่านผู้บัญชาการก็ทราบเช่นเดียวกัน ข้อหาที่สองร่วมกันค้ายาเสพติดให้โทษโดยมีพลตำรวจชะกันและพันตำรวจโทชาติชายหรือหมู่ชาติขี้เหล้าหัวหน้าตำรวจหน่วยปราบปรามยาเสพติดเป็นพยานเวลานี้พลชะกันอยู่ในความควบคุมของตำรวจกองกำกับแล้วโดยที่คืนเกิดเหตุลูกทีมของพันตำรวจโทชาติชายฉกเอาตัวไปหานายตำรวจใหญ่ทั้งสามแห่งบ่อแก้วหลุดปากใจระทึกโครมคราม พันตำรวจเอกอรชุนแจ้งข้อหาให้ทราบอีก ข้อหาที่สามร่วมกันฆ่าร้อยตำรวจโทชาญและนางเพลินตาโดยมีจ่าในสิบตำรวจอินทรซึ่งเป็นสิบเวรในตอนนั้นเป็นพยาน สามนายตำรวจใหญ่แห่งบ่อแก้วถึงกับตาเหลือกโพลงตัวแข็งทื่อไม่คาดคิดว่าชะกันที่หายสาบสูญไปจะตกไปอยู่ในมือของตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้และสิบตำรวจเอกชาติชายขี้เหล้าจะกลายเป็นตำรวจระดับหัวหน้าหน่วยปราบยาเสพติดมาล้วงความลับถึงเกินกันแบบนี้ ที่ร้ายไปกว่านั้น จนนายตำรวจทั้งสามแทบชักตาตั้งก็คือ จานในสิบตำรวจอินทรสิบเวรกลายเป็นพยานที่คืนนั้นสารวัตรใหญ่สันติสารวัตรสืบสวนสอบสวนมณีและสารวัตรปราบปรามกำชัยทำการฆ่าปิดปากร้อยตำรวจโทชาญและเพลินตาด้วยมือตนเองเพราะไม่ไว้ใจคนอื่น แบบนี้มีร้อยเสร็จทั้งร้อยแน่ๆ เอาแค่สามข้อหาก่อนยังมีตามมาอีกหลายข้อเตรียมรับข้อกล่าวหาให้ดีกว่าแล้วกันต่างกรรมต่างวาระด้วย พันตำรวจเอกอรชุนบอกเสียงเครียด นายตำรวจใหญ่ทั้งสามเหงื่อการทะลักหน้าซีดขาวราวกระดาษไม่คาดคิดเลยว่าจะมีวันนี้จึงใจเต้นโครมครามแต่ระดับนี้แล้วไม่ยอมจำนนง่ายๆแน่ ผู้จับกุมและพยานเข้ามาสิ พลตำรวจโทชูศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสั่งการไปที่นายตำรวจติดตามซึ่งกำกับรายการอยู่นอกประตูห้องประชุมเล็ก พันตำรวจโทชาติชายในเครื่องแบบปกติชั้นยศพันตำรวจโทอันงามสง่าเดินเข้ามาในห้องประชุม ตามด้วยพลตำรวจสงครามอยู่ในเครื่องแบบปกติชั้นยศพลตำรวจเจ้าตัวดูสงบนิ่งเป็นสง่าผ่าเผยชิดเท้าทำความเคารพประธานแล้วยืนตรงนิ่ง นายตำรวจติดตามรีบเอาเก้าอี้ให้ตำรวจทั้งสองนั่งผู้กำกับอรชุนว่าไป ผู้บัญชาการชูศักดิ์สั่งการครับท่าน พันตำรวจเอกอรชุนรีบเอ่ยถามต่อสามนายตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาคุณทั้งสามคงจะปฏิเสธทุกข้อหาขอไปให้การชั้นศาลใช่ไหมแน่นอนครับพวกผมบริสุทธิ์ว่าเป็นเสียงเดียวกันหมด พลสงครามในตำรวจทั้งสามนายนี้ใช่หรือไม่ที่ละเว้นหน้าที่กระทำทุกอย่างแบบผิดกฎหมายต่อคุณในคดีที่คุณจับไม้สักเถื่อนหน้าตู้ยามเมื่อหลายเดือนก่อนตามที่ให้การไว้ ถูกต้องครับท่านรายละเอียดผมได้ให้การไว้จนหมดสิ้นแล้ว พลสงครามตอบอย่างฉะฉานชัดถ้อยชัดคำ หัวหน้าหน่วยปราบยาเสพติด ตำรวจทั้งสามนี้คุณสืบสวนจนแน่ชัดใช่ไหมว่าร่วมกับสิบตำรวจตรีชกันและผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมค้ายาเสพติดให้โทษเฮโรอีนที่คุณร่วมกับจ่าแมนหมู่วินแล้วก็พลสงครามจับได้ตั้งสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมใช่ไหม ผู้กำกับอรชุนถามใช่ครับท่าน พันตำรวจโทชาติชายรับงั้นผมขอมอบนายตำรวจทั้งสามให้คุณจับกุมฐานร่วมกันค้ายาเสพติดเลยนะหัวหน้าชาติชายแล้วทางตำรวจท้องที่จะอายัดตัวทีหลังเพื่อดำเนินคดีข้อหาอื่นๆอีกครับท่าน คุณมีพยานหลักฐานพร้อมไหมหัวหน้าชาติชาย พลตำรวจโทชูศักดิ์ถามพร้อมครับท่านผมรวบรวมอยู่นานโดยพลตำรวจสงครามช่วยอีกแรงหนึ่งหลักฐานจึงแน่นหนามัดตัวผู้กระทำผิดได้แน่นอนครับท่าน ดีเท่านี้แหละดำเนินการได้ สิ้นเสียงสั่งการของพลตำรวจโทชูศักดิ์ พันตำรวจโทชาติชายพร้อมทีมงานหน่วยปราบปรามยาเสพติดก็เข้าตะครุบตัวสามนายตำรวจโดยสั่งให้ถอดเครื่องแบบสวมกุญแจมือบันทึกการจับกุมอย่างแน่นหนา ครู่ต่อมาฮอก็บินมารับเอาสามนายตำรวจบินเข้ากรุงเทพทันทีตามคำสั่งของอธิบดีกรมตำรวจเพราะเป็นคดีสำคัญขืนให้อยู่ในท้องที่จะทำให้เสียรูปคดีอย่างแน่นอน สามนายตำรวจต้องรอรับโทษทัณฑ์อีกหลายคดีที่ก่อไว้ซึ่งศาลจะต้องตัดสินทุกคดีไม่มีเว้นเพราะต่างกรรมต่างวาระและต่างข้อหาชาตินี้ทั้งชาติก็คงชดใช้กรรมไม่หมดแต่ที่แน่ๆตายในคุกอย่างแน่นอน ข่าวพลตำรวจสงครามยามอุทิศล้มสารวัตรใหญ่สารวัตรสืบสวนสอบสวนและสารวัตรปกครองป้องกันลงอย่างราบคาบจนโด่งดังไปทั่วภาคเหนือตอนบน เมฆหมอกร้ายผ่านไป พลสงครามยามอุทิศก็ได้รับผลแห่งความดีตอบแทนคือได้เงินสินบนนำจับยาเสพติดรัฐบาลไทยให้ก้อนโตสหรัฐก็ให้ก้อนโตเช่นเดียวกันทำให้เขาและผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขพลอยเป็นตัวเป็นตนมีเงินมีทองโดยไม่ต้องรีดไถใครไม่ต้องค้าของผิดกฎหมายด้วย พลตำรวจสงครามยามอุทิศมีเงินส่งเสธิดาผู้เป็นน้องสาวเรียนจนจบอย่างแน่นอน สิบตำรวจตรีวินวันทามีรถยนต์ขับขี่สมใจนึก จ่าสิบตำรวจแม้นก็ส่งเสียลูกเรียนได้สูงสูงไม่ต้องเอาปืนจำนำเอาวิทยุจำนำเพราะขัดสนเงินอีกที่เขาต้องเจ็บช้ำน้ำใจต่อหน้าที่การเงินของโรงพักก็คือ เขาขอยืมเงินกองกลางหนึ่งหมื่นบาทเพื่อนำปราณีผู้เป็นภรรยาซึ่งป่วยกระสอบกระแสะเข้าโรงพยาบาลแต่จ่าชวนไม่ยอมให้ยืมทั้งทั้งที่เงินกองกลางมีเป็นแสนแสนให้นายตำรวจยืมทีละหลายหลายหมื่น จ่าชวนเองก็อมเงินหลายหมื่นเช่นเดียวกัน ความรักของสงครามกับมาริกาสุกงอมแต่ทั้งสองยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานเพราะต้องศึกษาเล่าเรียนโดยที่มาริกานั้นต้องเรียนเนติบัณฑิตส่วนสงครามนั้นจะต้องสอบไปอบรมนายตำรวจ สองปีแปดเดือนต่อมา พลตำรวจสงครามยามอุทิศสอบก็เป็นนายตำรวจอบรมได้ที่หนึ่ง เย็นวันนี้มัลลิกาบินลัดฟ้าจากกรุงเทพมาแสดงความดีใจต่อสงครามที่เขาสอบได้ ทั้งสองกอดกันกลมดิก ที่รักคุณเก่งจังสอบได้ที่หนึ่งด้วย ผมขอรางวัลด้วยรางวัลอะไรก็ก็รางวัลที่ผมสอบได้นะสิได้ค่ะเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองเดี๋ยวจะช้ำหมดเพราะตาลต้องเรียนเนติหนักนะคะ เขาทนุถนอมเนื้อนวลคลอเคลียกันอย่างมีความสุขทั้งคืนไม่บุ่มบ่ำใจร้อนเพราะวันเวลาของทั้งสองนั้นยังอีกยาวนาน เจ็ดเดือนต่อมาร้อยตำรวจเอกสงครามยามอุทิศก็ผ่านการอบรมเป็นที่เรียบร้อยเขาสอบออกได้ที่หนึ่งเช่นเดียวกับสอบเข้าอบรมมีสิทธิ์เลือกบรรจุตามที่ต้องการเขาเลือกลงกองเมืองลำปางในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวน เหตุที่เขาติดยศร้อยตำรวจเอกเลยไม่ต้องติดยศร้อยตำรวจตรีเช่นคนอื่นๆก็เพราะเมื่อครั้งอยู่โรงพักบ่อแก้วจับเฮโรอีนได้สองร้อยห้าสิบกิโลกรัมกองกำกับการปูนบำเหน็จความชอบไปสองขั้นกองบัญชาการภาคให้สองขั้น กรมตำรวจให้อีกหนึ่งขั้นเงินเดือนถึงขั้นจึงติดยศรวดเดียวเป็นร้อยตำรวจเอกสามดาวเงินเต็มบ่าอย่างเต็มภาคภูมิ จากตำรวจชั้นผู้น้อยสุดที่ถูกผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจสั่งขังครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะไม่สนองตัณหาในการหาเงินแต่ด้วยหัวใจที่แกร่งราวกับเหล็กเพชรและมีอุดมการณ์ที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงจึงฟันฝ่ามาได้และล้มผู้บังคับบัญชาเหล่านั้นลงจนราบคาบเป็นที่โจษจันกึกก้องไปทั่วประเทศ ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดลำปางหรือสผอ.เมืองลำปาง ร้อยตำรวจเอกหนุ่มร่างสมาร์ทใบหน้าอ่อนเยาว์แต่แววตาสีเหล็กกล้าอยู่ในชุดกากีคอแบะมือซ้ายถือกระบี่ขาววับลงจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวคันใหม่เอี่ยมรุ่นล่าสุดซึ่งใครคนหนึ่งซื้อให้เป็นของขวัญวันประดับยศรับกระบี่ เขาเดินขึ้นไปบนโรงพักกองเมืองของจังหวัดนี้เพื่อรายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาตำรวจยามทำความเคารพเสียงดังจนเขาสะดุ้งแล้วก็ต้องสะดุ้งอีกเมื่อยามแหกปากร้องทักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สงครามใช่ไหมวะเนี่ย ใช่โอ้ธนงว่าไงสบายดีเหรอสิบตำรวจตรีธนงซึ่งเป็นนักเรียนพลตำรวจรุ่นเดียวกับสงครามเบิกตากว้างแทบถลนออกมานอกเบ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงเสือกแต่งตัวหาทำไมแบบนี้เดี๋ยวแม่งก็โดนขังหรอกผิดกฎหมายด้วยนะไอ้สงครามธนงว่าเสียงดังจนสิบเวรต้องลุกจากเก้าอี้เดินเข้ามาหาพร้อมกับถาม สวัสดีครับมารายงานตัวใช่ไหมครับ ครับท่านสารวัตรใหญ่อยู่ไหมไม่อยู่เข้ากรุงเทพสารวัตรสอบสวนรักษาการแทนเชิญครั้งนี้ครับผมสงครามจะเดินตามสิบเวรแต่ถูกธนงเพื่อนนักเรียนพลตำรวจดึงแขน มึงต้องพูดกับกูให้รู้เรื่องก่อนพี่จ๋าอย่าเพิ่งไป สิบเวรก็พลอยชะงักเท้าด้วย อะไรอีกเหรอธนงไอ้สงครามถามจริงๆเหอะมึงเป็นร้อยเอกปลอมหรือจริงกันแน่วะ นายคิดยังไงเล่าเขาใจเย็นย้อนถาม ถ้าแค่ร้อยตรีกูจะไม่ว่าสักคำเลยเพราะมึงเพิ่งจบจากนายร้อยนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ที่เพิ่งอบรมเสร็จรุ่นแรกแต่มึงเป็นร้อยเอกมันผิดวิสัยว่าต่อยเทวดาก็ยังไม่ได้ อย่างนั้นเหรอกูถามจริงๆเหอะมึงเพิ่งอบรมเสร็จใช่ไหมสงครามใช่แล้วว่าเพื่อน สิบตำรวจตรีธนงใช้มือพยายามจะดึงสามดาวบนไหล่สงครามมึงได้ร้อยตำรวจตรีอย่าใส่ร้อยตำรวจเอกสิคุกนะมึงทำไม่เข้าเรื่องใครไม่บอกมึงเลยหรือไงข้าไม่ได้เห่อนะธนงข้าได้มาแบบนี้จริงๆเป็นไปได้ยังไงกูไม่เชื่อเด็ดขาด สิบเวรก็เลยพลอยสงสัยไปด้วยจึงเข้ามาร่วมวง ผมขอดูหนังสือส่งตัวหน่อยสงครามยื่นส่งให้ทันทีทั้งซองสิบเวรเอาไปเปิดดูอ่านดูครู่หนึ่งต้องเกาศีรษะแกรกๆจริงหรือเก๊พี่จาจริงเชิญตามผมมาครับฮะเป็นไปได้ยังไงวะนี่ ท่านน้องกลับเป็นฝ่ายเกาศีรษะมองตามแบบไม่เชื่อสายตา นายตำรวจหมาดๆรู้สึกหนักใจที่ตัวเองมาแบบพิสดาร คงจะต้องเที่ยวตอบคำถามใครต่อใครไม่หยุดไม่หย่อนแน่เพราะเพิ่งจบดันมีดาวบนบ่าข้างละสามดวงเขารายงานตัวต่อสารวัตรสืบสวนสอบสวนรักษาราชการแทนสารวัตรใหญ่คือพันตำรวจตรีรักไพรรัก เชิญนั่งสิบเวรออกไปได้ ขอบคุณครับ พันตำรวจตรีรักมองไหลสงครามทีมองหนังสือส่งตัวทีสลัดหน้าอยู่ไปมาเพราะคิดว่าตาลาย มันยังไงกันคุณเพิ่งจบไม่ใช่เหรอครับพอผมจบได้เลื่อนเป็นร้อยตำรวจเอกทันทีทางกรมทางบชภและก็ทางกองกำกับขอห้าขั้นให้ผมครับ ได้ห้าขั้นเชียวเหรอคุณเป็นลูกหลานท่านอธิบดีหรือไงถึงได้มาโหฬารแบบนี้น่ะเปล่าครับผมมาจากพลตำรวจอยู่โรงพักบ่อแก้วเชียงใหม่ผมจับเฮโรอีนสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมจับไม้เถื่อนสองครั้งมูลค่าหลายล้านจับคนร้ายปล้นล้านทองจับโจรเรียกค่าไถ่ก็เลยได้ห้าขั้นความจริงจะได้เจ็ดขั้นโดยซ้ำไปครับผมเบรกไว้อีกสองขั้นปีหน้าจะตามมาเพราะมันขัดระเบียบบางประการ งั้นผมรู้แล้วเรื่องนี้ดังออกเป็นคุณนี่เองเพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้แล้วคุณจบนิติศาสตร์จากไหนล่ะมสธครับไม่น่าสอบได้น้องชายผมจากธรรมศาสตร์แท้ๆยังสอบไม่ติด สงครามสะกดกลั้นความรู้สึกที่สวสดูหมิ่นสถาบันของเขาจึงไม่พูดอะไรออกมา ถามอีกทีคุณใช้เส้นรัฐมนตรีคนไหน ผมไม่ได้ใช้เส้นใครทั้งนั้นผมเรียนมสธ ผมได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองผมสอบเข้าในตำรวจได้ที่หนึ่งสอบออกก็ได้ที่หนึ่งครับ เขาจำเป็นต้องพูดความจริงทั้งทั้งที่ไม่อยากจะพูดเพราะเท่ากับเป็นการโอ้อวดเนื่องจากเขาไม่พอใจที่สารวัตรสืบสวนสอบสวนรักพูดทำนองดูถูกสถาบันมสธของเขาและตัวเขาเองด้วยโอ้งั้นคุณก็เป็นคนเก่งไม่น่าเชื่อนะคนเก่งกับคนหล่อน่ะอยู่ในคนคนเดียวกันน่าจะสวมแว่นหนาเตอะผมหยิกเป็นเงาะ เขานั่งนิ่งฟังต่อไปนี่สงครามไอ้ที่คุณจับจับคดีใหญ่ๆน่ะที่ลำปางเขาไม่จับกันนะที่นี่เราอยู่แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างเรากับพ่อค้าเออนี่คุณทำสำนวนเป็นไหมเนี่ยผมหมายถึงต้องเก่งมากๆกองเมืองคดีมันมากนะ ทำได้ครับงั้นวันนี้เลยคุณช่วยทำสำนวนข่มขืนกับสำนวนปืนเถื่อนให้ผมทีถ้าผู้ต้องหาหรือญาติมาติดต่อยังไงคุณบอกให้ไปพูดกับผมครับ ร้อยตำรวจเอกสงครามรับเอาสำนวนทั้งสองมาทำแต่วินาทีแรกเป็นการทดสอบอย่างเชิงจากสารวัตรสืบสวนสอบสวนก็เหลือจะเดา จากนั้นเขาเดินออกจากห้องสวสผ่านหน้าโต๊ะนายตำรวจสายสอบสวนซึ่งนั่งกันเป็นระเบียบถึงห้านายด้วยกัน ร้อยตำรวจเอกหนึ่งร้อยตำรวจโทสามร้อยตำรวจตรีอีกหนึ่ง คุณสงครามใช่ไหมร้อยตำรวจเอกธาดาทักด้วยซุ้มเสียงแปลงๆเขาหยุดกึกแต่ไม่ทำความเคารพเพราะยศเท่ากันแม้จะเป็นนายตำรวจก่อนหลายปีก็ตามครับ เห็นไอ้ธนงมันบอกว่ามันเป็นพลตำรวจรุ่นเดียวกับคุณไม่ใช่เหรอ สงครามอดที่จะน่าเจือนไม่ได้เพราะผู้ถามมีเจตนาชัดที่จะประจานที่มาครับผมรุ่นเดียวกับธนง ร้อยตำรวจโทรุดขยับบ้างแต่คุณไม่ใช่จากจปรนี่ว่าคุณอบรมนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รุ่นแรกใช่ไหมเนี่ยครับอืมคุณมาจากจุฬาหรือธรรมศาสตร์มสธ ฮะสอบได้หรือเนี่ยขอโทษนะคุณสงครามไหนๆเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วแย้มให้ผมฟังหน่อยเถอะเส้นรัฐมนตรีท่านไหนผมจะได้ก่อท้ายไปด้วยคน สงครามหน้าตึงบังคับซุ้มเสียงให้เป็นปกติ ผมไม่ใช่เส้นใครทั้งนั้นผมสอบเข้าอบรมได้ที่หนึ่งสอบออกก็ได้ที่หนึ่งตอนเรียนผมเกียรตินิยมเหรียญทองอันดับหนึ่งผมอยู่บ่อแก้วจับคดีสำคัญหลายคดีได้ห้าขั้นรวดผมเป็นคนเดียวที่ได้ห้าขั้นขณะยังมีชีวิต ว่าแล้วเขาก็เดินลงส้นเท้าออกจากห้องนั้นไปนายตำรวจทั้งห้าเงียบกริบได้แต่กระพริบตาถี่ยิบมองตามเท่านั้น ว่าที่ผู้พิพากษาหญิงมาลิกาจอดเบนซ์สีน้ำเงินเข้ม ราคาหกล้านเศษลงหน้าห้องพักนายตำรวจหล่อนเปิดประตูรถแล้วก้าวขึ้นไปห้องนั้นยกมือขึ้นเคาะเบาๆใครฉันเองค่ะบอกพร้อมเปิดประตูเข้าไป แหมผู้กองเสียงขึงขังเชียวนะ สงครามค่อยๆหมุนตัวหันมาคุณตาลไปพบท่านมายังครับยังฉันตรงรีบมาหาคุณก่อนเดี๋ยวจะเลยไปหาท่านเอ๊ะสีหน้าคุณเครียดจังมีอะไรเหรอที่รัก หญิงสาวเร่เข้าไปใช้สองมือจับไหล่เขาจ้องหน้าค้นหาความจริงอย่างเอาเป็นเอาตายเขาเบือนหน้าออกทางหน้าต่างถอนใจเฮือกใหญ่ นายตำรวจที่เนี่ยเบ่งเกรดกันน่าเกลียดที่สุดถ้ามาจากนิติศาสตร์ก็ต้องมหาลัยปิดอย่างจุฬาหรือธรรมศาสตร์มสทอย่างผมพวกเขามองเหมือนตัวอะไรสักอย่างมีแบบนี้ด้วยเหรอครับ บอกพร้อมกับถอนใจเฮือก คุณจะแคร์ทำไมกันคุณก็เกทับไปเลยสิคุณเกียรตินิยมเหรียญทองมหาลัยไหนไม่สำคัญใครได้เกียรตินิยมบ้างล่ะและสอบเข้าอบรมได้ที่หนึ่งสอบออกได้ที่หนึ่งได้ห้าขั้นรวดจบมาติดนายร้อยตำรวจเอกใครทำได้บ้างก็เพราะผมมีสิ่งนี้พวกเขาถึงเงียบเสียงไปผมไม่ชอบเลยที่ดูถูกสถาบันผม สงครามขาอย่าว่าแต่มสทของคุณเลยแม้รามเองก็ยังถูกพวกมหาลัยปิดดูแคลนอยู่เสมออย่าคิดมากสิคะ หาว่าผมเล่นเส้นขนาดจากธรรมศาสตร์ยังสอบไม่ได้ตัวสวสว่าใส่หน้าผมเลย คุณก็ตอกหน้าไปเลยสิว่าคุณสอบเข้าได้ที่หนึ่งสอบออกได้ที่หนึ่งไม่อย่างนั้นจะมีสิทธิ์เลือกลงกองเมืองลำปางได้เหรอคะ ผมก็ว่าไปแล้ว มัลลิกายิ้มทูลหัวแค่วันแรกก็ท้อเลยวิญญาณของตำรวจใจเพชรกระดูกเหล็กหายไปไหนหมดจ้า เดี๋ยวนี้กับแต่ก่อนมันต่างกันผมจำเป็นต้องแคร์บางอย่างบ้างเช่นอะไรจ้า ถามยิ้มยั่วผมเกลียดการแบ่งชั้นแบ่งเกรดมันเป็นประเพณีต้องอยู่ไปดูไปแล้วก็มาจากนิติศาสตร์อย่างคุณละอยู่เกรดไหนบีรวมถึงอย่างนั้นเชียวเหรอแล้วเอล่ะสามพลานเกรดสี่ละคะจปลจปลไหนจะเป็นนายร้อย หญิงสาวปล่อยคิกออกมาอย่างสุดจะกลั้นไว้ได้ แปลกจริงๆนะวงการเนี้ย ท่านไม่เคยพูดให้คุณฟังบ้างเหรอ ก็ฉันไปอยู่กับคุณพ่อเกียรติตั้งแต่อายุหกขวบจะไปรู้เรื่องวงการตำรวจได้ยังไง ถ้าพวกเขารู้ว่าผมมีแฟนเป็นผู้พิพากษาและเป็นลูกสาวท่านผู้บัญชาการอีกคงหาว่าผมใช้เส้นเหรอคะและจะให้ฉันทำยังไงดีล่ะสารวัตรขี้แย ช่วยคลายเครียดอีให้ท้ายเปลี่ยนไม่ได้ฉันไม่พูดกับคุณละ เขาล็อกเอวคอดเกี่ยวไว้ทันทีขอร้องอะไรอย่างได้ไหมคุณตาลดิ้นคลุกคลักขอร้องอะไรยะอย่ามาเป็นผู้พิพากษาที่เมืองนี้เลยกลัวจะถูกหาว่าใช้เส้นแฟนอีกอย่างนั้นเหรอแน่นอนก็ได้งั้นฉันขอลองที่ภูเก็ตไกลไป ที่ไหนล่ะงั้นก็ใกล้ๆแถวนี้แต่ไม่ใช่ที่นี่ ลำปากไม่ได้หรอกเพราะฝ่ายบริหารก็จัดเองแต่ลงถิ่นเดิมไม่ได้ตามระเบียบดั้งเดิมนี่สงครามฉันเตือนสติอะไรคุณอย่างนะว่าคุณอย่าใส่ใจกับพวกเดียวกันให้มากนักมันดูแลทุกสุขของประชาชนให้มากคุณจะอยู่ได้นานและก็จะก้าวไปไกล ผมน่ะทำอยู่แล้ว คุณมันมาแบบพิสดารเหนือเมฆหลายอย่างก็เลยเป็นที่สนใจของใครๆจบมาเขาติดดาวเดียวแต่คุณล่อแค่สามดาวปีหน้าได้สองขั้นพิเศษของเก่าบวกขั้นประจำปีของใหม่อีกรวมไปสามขั้นคุณก็เป็นนายพันแล้วฉะนั้นใครๆก็ก็สนใจคุณเป็นพิเศษอยู่ไปดูไปก็แล้วกันนะจ๊ะและจะพบทางออกที่ดีเอง ผู้พิพากษาสาวแสนสวยยื่นปากไปงับติ่งหูก็นิดหนึ่ง พักที่นี่นะครับเรื่องอะไรฉันก็ต้องพักบ้านพ่อเกิดแม่เกิดสิโธ่ บ๊ายบายทำไม้ทำมือประกอบเหมือนเด็กเล็กทำหน้าล้อเลียนอีกด้วย ตู้ยามสามแยกเกาจาว ตำรวจประจำตู้สามนายบวกจราจรยศจ่าอีกหนึ่งกำลังโจ้เหล้าเมื่อยามแดดล่มลมตกด้านหลังตู้ยามห่างออกไปไม่เกินสามร้อยเมตรเป็นร้านอาหารแบบมีดนตรีขนาดย่อมเล่นมีนับสิบร้านเสียงดังอึกทึกราวกับงานฤดูหนาวไม่รู้ชาวบ้านร้านช่องแถบนั้นอยู่กันได้ยังไงหรือน้ำท่วมปากท่วมจมูกกันหมด ที่สำคัญที่สุดมีสถานคลายเครียดสำหรับบุรุษที่แฝงอยู่ในร้านเสริมสวยบ้างร้านอาหารบ้างแม้กระทั่งบ้านหลังงามมีนับสิบเช่นเดียวกัน หญิงสาวอายุราวสิบสี่สิบห้าอยู่ในชุดนอกบ้านธรรมดาทว่ารองเท้าไม่สวมวิ่งขโยกขยเยกไปที่ตู้ยามเหลียวหน้าเหลียวหลังมีวัยรุ่นสองคนวิ่งตามออกจากบ้านหลังหนึ่งเฮ้ยอย่าหนีนะกูฆ่ามึงจริงๆด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงร้องดังเพ่นไปทางตู้ยามวัยรุ่นผมยาวห่อแนบตามมากระชั้นชิดชาวบ้านที่สัญจรไปมามองตามอย่างสงสัยหญิงสาวคนนั้นเท้าไวใช้ได้ถึงตู้ยามก่อนวัยรุ่นเล็กน้อยช่วยฉันด้วยพวกมันฉุดฉันมา ตำรวจทั้งสี่สะดุ้งเฮือกลุกพรวดพราดอะไรกันโว้ยตำรวจจราจรหลุดปากหล่อนตัวสั่นงันงกเข้าไปหลบหลังตำรวจนายหนึ่งวัยรุ่นผมยาวสองคนมาถึงพอดีมึงสองคนทำอะไรวะอย่างว่าจ้าอ้อกำลังซดเหล้า มันคนสูงหอบแหกๆพูดหันไปทางคนเตี้ยควักแบงค์ห้าร้อยออกมาสองใบทนมึงไปซื้อวิสกี้มาขวดที่เหลือซื้อเป็ดซื้อไก่อะไรก็ได้ครับลูกพี่วัยรุ่นร่างเตี้ยเพ่นไปทันทีไอ้ท้องอย่าให้มีเรื่องมีราวสิโว้ยยิ่งตอนนี้พวกกูกำลังดื่มกินกันต้องสะดุดพวกมึงเสียอารมณ์หมด ผมต้องขอโทษจ่าด้วยครับเดี๋ยวไอ้ทนมันมาจากกับทุกคนค่อยดื่มกินกันให้มีความสุข เออมึงไปได้แล้วครับ ทองหลิวตานิดนึงกับจ่าหัวหน้าตู้ยามไม่รู้เป็นรหัสสัญญาณอะไรต่อกันแล้วมันก็เดินกลับ น้องชื่ออะไรแดงค่ะบ้านอยู่ไหนล่ะนี่ห้วยบองอายุเท่าไหร่สิบสี่คืนนี้จะนอนไหนหนีเข้ามาแบบนี้นะ ช่วยส่งข้าเจ้ากลับบ้านด้วยข้าเจ้ากลัวกลัวอะไร จ่าหัวหน้าตัวยามซักอย่างติดพัน พวกมันหลอกข้าเจ้ามาขายซองข้าเจ้าไม่รู้หนังสือช่วยข้าเจ้าด้วย มันนี่ฉันจะพาเธอไปส่งจ่าหัวหน้าตู้ยามเดินไปคว้าข้อมือซึ่งหญิงสาวคนนั้นตามมาด้วยดีจากนั้นจากเครื่องแบบขับติ้วพาเดินลัดล้อออกทางหลังตู้ยามลงสู่ห้วยร้างถึงบ้านหลังหนึ่งแต่ก่อนจะถึงร่างร่างหนึ่งก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อน อ๋อไอ้ทองอีกแล้วจ่าช่วยข้าเจ้าด้วย ทองขยับอย่างรวดเร็วเข้ารวบสองแขนคว้ามาจากจ่าคนนั้นสะบัดหลังมือส่ายหน้าทันทีพลวไว้ ตวงด้วยหมัดขวาอีกครั้งอึกหญิงสาวเคราะห์ร้ายคนนั้นตัวงอเป็นกุ้งมือกุมท้องนั่งยองๆลงทันทีกูไปแล้วนะมึงอย่าให้มันหลุดไปได้อีกสิวะมันไม่สวยเลยไอ้ทองอีห่าเนี่ยมันไวครับพี่จ่าไปดื่มกันให้สบายเถอะผมจัดการเอง จ่าในนั้นเดินกลับและก็หายลับไปกับบ้านเรือนชาวบ้าน ไอ้ทองแมงดาหันมาจิกผมแล้วลากหญิงสาวเคราะห์ร้ายคนนั้นไป ไอ้หนุ่ม มีเสียงเรียกทางเบื้องหลังทองเหลียวกลับไปทันทีพลั่ว ทองหลับกลางอากาศร่วงลงกับพื้นอย่างน้อยเที่ยงคืนถึงจะฟื้น